สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้โต๊ะกีก็ตะลอนทัวร์อีกแล้ว
วันนี้เราไปไหนครับเนี่ย
ไปจางเจเจี้ยน
จางเจเจี้ยน
ไปรอบเนี้ยเป็นรอบที่3แล้ว
สาม
คนเนี้ยติดใจอยู่ตลอดไม่รู้ชอบอะไรจางเจเจี้ยนนักหนา
สาวๆสวยมั้ง เห็นเขาเปิดโซนใหม่เขาเปิดโซนใหม่มีที่เที่ยวใหม่ที่อะไรใหม่
มีที่เช็คอินใหม่
เออแล้วก็อยากว่าเออมันที่ใหม่ๆก็อยากจะไปดูสวยๆเพราะที่จางเจี้ยนนี่บอกได้เลยว่าสวยมาก สวยสวยสวยต้นๆเลยอ่ะเป็นที่ชอบมากประตูสวรรค์ไม่ได้เกี่ยวแต่เขาบอกเปิดโซนใหม่มันมีน้ำตกอะไรด้วยอ่ะ
มีน้ำตกกลางหมู่บ้านเจิ้งหูหลงอะไรสักอย่างเนี่ย
เออใช่ ก็เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูแล้วก็เขามีสะพาน
เครื่องออก เย็น
ข้ามภูเขาที่สูงที่สุดในโลก
เอออันนี้ก็เปิดใหม่
เป็นสะพานกระจกอันนี้ก็เปิดทำใหม่ก็เลยจะไปกัน
อืม อันนี้เปิดวาร์ปบนรถนะตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบิน
นั่นแหละ
นัด3 โมงที่จะ3 โมงแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ถึงด่าน
มัวแต่นอนเล่นกันอยู่
ทับช้างเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินต่อนะคะ
ครับบาย เรียบร้อยผ่านตมเรียบร้อย เข้ามาข้างในเรียบร้อย
เข้ามาข้างในแล้ว
แต่ก็รอเพราะว่าเกรดยังไม่เปิด
แต่รอเพราะว่าเกตยังไม่ออก
เกรดยังไม่ออกก็เลยเดี๋ยวต้องรอก่อน ทุกครั้งที่มาก็ถ่ายตรงเนี้ย
แล้วถ่ายอะไรบอก
แล้วเสร็จปุ๊บไงรู้ไหม ไม่ได้อัดสักที ไม่ได้ทำสักที เออ แต่เครื่องออก6 โมงเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน อาหารรอขึ้นเครื่อง ระหว่างรอ นี่อะไรบอนชอน
ไก่บอนชอน
ไก่บอนชอน โคตรแพงชุดนี้800 กว่าบาท นี่เรากำลังจะขึ้นเครื่อง
ถ่ายรูป
ไป ไหน
ฉางซาน ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ขึ้นเครื่องแล้ว ขึ้นเครื่องแล้วครับ
ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เตรียมพร้อมออกเดินทาง
มุ่งหน้า ออกเดินทางได้
สู่ ฉางซาน มณฑลหูหนาน
หูหนา
หูหนาน
สวัสดีครับเช้าวันที่2ของทัวร์
ของทริป
จางเจียเจี้ยน
จางเจียเจี้ยน วันนี้เมื่อคืนเรานอนอยู่ที่ฉางซานะคะ
จ้ะนี่โรงแรมนี้ โรงแรมนี้
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปเมืองโบราณ
ใช้เวลาเดินทางประมาณหลายชั่วโมงอยู่
4 ชั่วโมง ไปเมืองโบราณหมู่บ้านโบราณที่มี
อากาศดีครับ
น้ำตกอยู่กลางหมู่บ้าน
เอาวันนี้โรงแรมอะไรนะโรงแรมอะไรนะ
ที่ อ๋อนี่ไงโรงแรมเวียนนาโฮเทล
อ๋อตะกี้มันพูดอ่านไหมอ่านไหม
เมื่อกี้อ่านภาษาจีน
อ่านว่าไงนะ
จงฝงแกลงหลงบริเวณ แต่ภาษาอังกฤษอ่านว่าเวียนนาโฮเทล
อ๋อภาษาอังกฤษอ่านออกภาษาจีนอ่านออกภาษาจีนอ่านว่าไงนะครับ
หลงหลงเบ่งจะมา
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม ครับ
ต้นพริก
ต้นพริก
เฮ้ย
โอ้
พริกชี้ฟ้า
ทำไมพริกอะไรเนี่ย
หูยาวจัง
พริกโคตรยาวเลย ต้นพริก พริกอะไรไม่รู้อะยาวที่เป็นเลย นี่ อันนี้เราไปกินข้าวกัน เราไปกินข้าวตรงนู้น
พริกที่ทานคือพริกตรงนี้แหละครับ จริง ที่ทานร้านนี้เขาปลูกพริกเขาปลูกถั่ว
นี่ไงพริกอ่ะ อยากไป เมืองอันนี้คือเมืองโบราณ
ฟูหลงเจิ้ง
ใช่ไหม ข้ามสะพาน <laughs> ข้ามสะพาน
ทานซีรอตอนมุสตากี
สวยมาก
เขาเพิ่งเปิดเนี่ยร้อยเดียว
นี่เรากำลังจะไปที่
หมู่บ้านโบราณ
หมู่บ้านโบราณ นั่งรถกอล์ฟ
ภูหลงเจิ้ง
สวยสวย นี่แค่เริ่มต้น อ้าว เทำแบบสวยนะพวกนี้ส่วนมากจะเป็นหนังใหม่ หนังทำแล้วมาทำใหม่ ถึงแล้ว
เนี่ย
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วค่ะโบราณ
ถึงแล้ว แล้วก็
ไม่รู้ไปเดินตรงไหน
เดี๋ยวเราเดินตรงไหนเดี๋ยวเราน่าจะรอแค่ตรงนี้ก่อนเนาะ
รอไกด์ รอไกด์มั้ง
อ๋อเข้าข้างให้หน่อยเข้าข้างใน ตอนนี้เรากำลังเข้า มาอยู่ที่หมู่บ้าน
ภูหลง
ภูหลงโหล
ภูหลงเจิ้น
ภูหลงเจิง ก็เป็นหมู่บ้านโบราณ
หมู่บ้านโบราณเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจีน
เรามาที่นี่3 รอบแต่ที่นี่ยังไม่เคยมา
เพิ่งเปิดหลังโควิด
เพราะเพิ่งเปิด หลังเพิ่งเปิดโควิด มีสวยนะอันนั้นก็ เรากำลังจะเข้าไปที่ บ้าน โบราณ
你们还得休息还是明天好加班？咱妈是加。
เข้ามาแล้ว
มาแล้วค่ะ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เข้ามาแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วค่ะ ลงเดินลงบันไดค่ะ
กำลังเดินบันไดแล้วกำลังจะตกบันได
เพราะมัวแต่มองกล้อง
ถ่ายย้อนขึ้นไป ถ่ายย้อนขึ้นไปหน่อย สวยเนาะ
我们阿美手上这儿还有一把，如果说没有了，我们放。
เดี๋ยวเราจะดูโชว์สักหน่อยหนึ่ง
是的，大家喜欢的话可以高高的举起啊！大家耐心等待几分钟，我们阿妹人数有限，正在给大家一个一个的送。土家族人为感念女娲造人之恩、补天之功，在女娲。
เราสูงคอยติดต่อประสานงาน
红泥是女娲补天所用五彩神石中的红、黄、蓝三色，代表不同的爱与祝福。红泥是勇敢，蓝泥寸富贵，黄泥寸大气。土家先祖们在土地里造化，成女娲之解忧，将这些美好的民族基因世代流。
สนุกไหมครับ
สนุกอ่ะ
สนุกมากเลยครับ
ฟังไม่ออก
สนุกมากเลยใช่ไหม
สนุกไอเด็กคนนั้นมานั่งเล่นเกมมากกว่า
<laughs> มีพระจันทร์พระจันทร์ พระจันทร์อยู่ตรงนี้พระจันทร์ มีพระจันทร์ด้วย สวยมากเลยจ้า เจ๊เหลน สวยมากเลยจ้า สวยมากไหมจ้า
จ้า
เวลาเขาตัวเองออกมานะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เขาบอกว่าพันกว่าปีแล้วนะคะปลูกบ้านที่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นอาคาร ปัจจุบันที่เราจะได้เห็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส้มไม้ สร้างใหม่แล้ว แต่ ถือว่า
สวยนะครับ อ๋อตรงนั้นเขาปิดแล้วอ่ะ ที่ว่าลอดใต้น้ำตกเขาปิด จริงๆมันจะต้องเดินเข้าไปนี่ไง ใช่ไหม เนี่ยเกียร์ต้องเดินนี่แต่ที่กลางคืนเขาน่าจะปิด แล้วเขาไปตรงนู้น นี่แหละถึงบอกถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มานะมันได้เยอะกว่านี้ สวยไหมครับ
สวยมาก
ทางนี้จ้ะทางนี้ครับ สวยมากสวยมาก ถ้าเป็นกลางวันมากลางวันจะสวยจริงๆกลางวันเนี่ยเขาจะมุดเข้าไปในถ้ำได้ แต่ทีนี้อยากไปตรงนั้นน่ะ ไม่รู้เขาลงตรงไหน หรือว่าเขาไม่น่าจะให้ลงแล้วล่ะเพราะไม่มีคนเลยอ่ะ ปกติเห็นนั่นนะ ตอนนี้เป็นน้ำตกน่าจะเป็นน้ำตกธรรมชาติด้วยไง ใช่ไหม น่าจะเป็นน้ำตกธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เออ
น้ำตกธรรมชาติอยู่กลางหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้มีมาพันกว่าปีแล้วนะ
เหรอ
ค่ะไกด์บอกว่าหมู่บ้านนี้มีพันกว่าปีมาแล้ว
อ๋อ
สวยมาก
สวยไหม
เขาเพิ่งเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เออ ก็มาแล้วก็โอเคคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน เอออันนี้เราลงมาดูน้ำตกแล้วแต่อีตอนลงอ่ะไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโต๊ะ แล้วอีตอนเดี๋ยวดูอีตอนขึ้นดูขึ้นนี่
ลงมาปลื้ดเลยเดี๋ยวดูตอนขึ้น
อย่างนี้นะครับไม่ใช่แค่นี้นะขึ้นไปบนนู้นอ่ะ บอกได้เลยว่า หอบแน่ๆมีหอบงานนี้
มีหอบแน่
ไป โต๊ะจ๋า
ๆเหงื่อแตกทัก
ฮะ
เหนื่อยมากหิวน้ำด้วย
ไปเดี๋ยวไปหาซื้อน้ำกินเดี๋ยวหิ้วเลย สวยนะ
ตอนนี้ไปไหนไม่รู้
ไม่รู้ไปเยอะ
โคตรเหนื่อย
เดินนำหน้า
กินน้ำไหม ติม ในนี่ไหมป๋า
ไปกินติมดีกว่า น่ากินมาก เอาอะไร
เอาทูโทน
这个吗
วัน
啊。
กินอะไรจ้าโต๊ะกินติมเหรอ
เธอเอาอะไรคะ
เอาด้วยกันแหละ
ไม่เอาคนละอัน
โอเคสองอัน
เอานี้ไหม
ไม่อันนี้ two ฮัลโหล two yeah นี่ ไอติมอร่อยครับ
บอกหมดเวลากินกีก็กิน บอกหมดเวลากิน
ได้ยาไหมได้ยาได้ ครับ สวัสดี วันนี้วันที่2ของจางเจียเจี้ยน
วันนี้
เรามาที่หมู่บ้านโบราณ
โบราณ มีอายุพันกว่าปี
แล้วไฮไลท์เขาหมู่บ้านนี้เพิ่งจะเปิดเรามา2
หมู่บ้าน
ครั้งแล้วแต่ไม่ได้มาหมู่บ้านนี้แต่
เขาเพิ่งเปิดหลังโควิดให้เป็นที่ท่องเที่ยว
ใช่แต่สวยนะน้ำตกเขาแรงมาก
น้ำตกอยู่กลางหมู่บ้าน
นี่ทางกลางคืนแล้วเดี๋ยวเราก็กลับโรงแรมนอน เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปเที่ยวอวตารละใช่ไหม
พรุ่งนี้เราจะไป เขาอวตารไปจางเจียเจี้ยนใช่
ใช่ไหม
ไปนั่งกระเช้า
ขึ้นสะพานกระจก
เดินสะพานกระจกไม่ได้ขึ้นเดิน
สวย ก็เดินสะพานกระจกขึ้นลิฟต์เดินสะพานกระจก ถูกป่ะ
ถูก
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ประทับใจที่นี่สวยมาก มันเป็นเมืองเก่าจริงๆแบบเหมือนอยุธยาบ้านเราเลย
ใช่ดูหลังฉาก
คือ
ตรงนี้จริงๆแล้วเขาจะเป็นการแสดงตอนเย็น วันนี้เราก็มาดู แล้วก็มาตอนเย็นเสร็จปุ๊บก็เข้าไปตรงไอ้ที่เขามีน้ำตกกลางหมู่บ้าน
เข้าไปที่เป็นกลางหมู่บ้านมีน้ำตกออกมาแรง
แต่เนี้ยอันเนี้ยปากทางเข้านะเนี่ย อันเนี้ยปากทางเข้า เนี่ยปากทางเข้าอยู่ตรงนู้น ก็สวยนะ เนี่ยรอบๆลานที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นลาน
การแสดง
การแสดงของเขา มองคือคนจีนเขาบอกด้วยเลยการท่องเที่ยวเขาสุดยอดมาก ประเทศไทยน่าจะทำแบบนี้มั่งส่งเสริม ไม่ใช่ลาทำลาย บ้านเราอ่ะมีที่เที่ยวเยอะแต่ไม่สนับสนุนกัน